สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บกากข้าวพี่น้อง เก็บกากข้าว เก็บกากข้าว จุ่มน้ำ เม็ดข้าวหลายพี่น้อง ดอกข้าว ดอกข้าวหลายหลาย บ่แม่นดอกข้าว ดอกหญ้าแหมค่ะ ต้องเก็บออก มันกินยากเนาะค่ะ สมัยก่อนเขาสิฝัดเอาเนาะ นี่ก็เก็บ เก็บไปพี่น้อง เก็บเม็ดดำๆ เม็ดดำๆ มันจะเป็นอันข้าว เอาพี่น้อง วางโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง เก็บ เก็บไปพี่น้อง เก็บไว้ถ่าหุง ส่วนสิได้หุงแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย นั่งเก็บยาก ข้าวมันมีดอกหญ้า ดอกข้าว แล้วก็มีกากหลายพี่น้อง ก่อนสินึ่ง ก่อนสิมาต้องมาเก็บออก เก็บกากออก เห็นบ่พี่น้อง เอาไว้ถ่าหุง เก็บกากข้าว เก็บกากข้าว กากข้าว แล้วก็เม็ดหญ้า ดอกหญ้า ข้าวบ้านเฮาพี่น้องบ่งาม บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ หญ้าหลาย กากหลายพี่น้อง เก็บออก เอามือจุ่มน้ำพี่น้อง เอามือจุ่มน้ำให้มันเปียกๆ ก่อน พอมือเราเปียกๆ เราก็แตะเอา แตะเอาที่เป็นดอก เห็นไหม มันจะติดขึ้นมา จะติดขึ้นมา พอมันติดขึ้นมาเราก็หยิบออก มันจั่งหยิบง่ายพี่น้อง แบบเนี้ยมันหยิบง่ายมาก ถ้างั้นเราจับไม่ได้พี่น้อง เห็นไหม เล็บยาว มันก็ค่อนข้างสิเฮ็ดยากจักหน่อย เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนอีสานบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิหุงข้าว ก่อนสิหม่าข้าวก็ต้องเก็บออกให้มันสะอาด เก็บไปพี่น้อง เห็นไหม เอามือแตะที่น้ำ อากาศร้อน อยู่บ้านเนาะค่ะ บ่มีเวียกก็เฮ็ดไปค่ะ ทำไป เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากไว้ก่อนเด้อค่ะ เก็บกากข้าว เม็ดดำๆ ที่มันอยู่ในข้าว เอาออกให้มันหมดค่ะ จั่งเอาไปหุง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ